อ่ะนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำนะครับ ประเภทของคำใน ภาษาไทยเนี่ย มันจะแบ่งออกทั้งหมด7ชนิด นะครับคำในภาษาไทยเนี่ยมันจะแบ่งออกทั้งหมดใน7ชนิด ตอนนี้ที่เอามาเนี่ยมันจะมีอยู่3ชนิด นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะรู้ทั้งหมดว่า7ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วมันทำอะไรบ้าง ส่วนวันหลัง เราค่อยมาเจาะลึกว่าแต่ละคำเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ ทั้ง7ชนิดเนี่ย ชื่อของมันเนี่ยคือคำ7ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือ คำนาม นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับ 2สรรพนาม 3กริยา คำได้ อันที่4คือคำวิเศษ 5คำบุพบท 6คำสันธาน และคำสุดท้ายที่7เนี่ยคำอุทาน อันนี้คือ ให้เรารู้จักก่อนว่าคำเนี่ยมันมีทั้งหมด7ชนิดนะครับ ในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมด7ชนิดส่วนป .4 เนี่ยเราจะเรียน ถ้าจำไม่ผิด อยู่4ชนิด นะครับ4ชนิดเนี่ยแต่เราเรียนไปเทียเรื่องส่วนวันเนี้ยเราจะมาเรียน ในภาพรวมก่อนว่าไอ้7ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็หน้าที่มันคืออะไรยังไงนะครับ แล้วก็เราค่อยไปเจาะ ประเภทของมันว่าคำสมมติคำนามมันมี
มานั่งเรียนดีๆเดี๋ยวก็บอกไม่เข้าใจครูพูด
นะครับคำนามมีประเภทอะไรบ้าง หรือคำสรรพนามมีประเภทอะไรบ้างและใช้อะไรบ้าง คราวนี้มาดูความหมายมันก่อนคำนาม คำนามคือ คำที่ใช้ เรียก คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ นะครับคำนามก็คือใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ อย่างเช่น โรงเรียน อันเนี้ยเรียกอะไร เรียกสถานที่ สิ่งของก็คืออะไรเช่นปากกา สัตว์อย่างเช่นอะไรแมว คนก็คืออะไรนักเรียน อย่างเงี้ย อันนี้คือตัวอย่างนะครับ คำสรรพนาม คือ คำที่ใช้ เรียกแทนคำนาม นะครับให้รู้คร่าวๆก่อนสรรพนามก็คือคำนี้อย่างเช่นเราเรียก เพื่อนเนี่ยเราเรียกว่าเธอ คุณอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือเรียกแทนเพื่อน เรียกแทนคำนามนะครับ หรือเรียกแมวว่า มันก็ได้อย่างนี้เป็นต้น คำกริยา คือ คำ ที่ ใช้ บอกอาการ หรือแสดงอาการ เช่น อาการเนี่ยอาการที่ว่าคือการกระทำ ครับอย่างเช่น วิ่ง อยู่เป็นต้น กินอย่างเงี้ยเป็นต้นเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะว่า มันจะมีประเภทของมันอีก คำวิเศษ คำวิเศษคือคำที่ ถ้าพูดง่ายคือคำใช้ขยาย ใช้ขยายคำอื่นอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นคำว่า กินจุอย่างเช่นคำว่าจุ อันนี้ต้องดูบริบทของมันด้วยอย่างเช่นบอกว่า ลังเนี้ยจุของได้เยอะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าบอกว่า เด็กคนนี้กินจุ เด็กคนนี้กินจุ
ครูครับพี่จิมันกวน
ได้ยินไหมได้ยินเสียงกูไหม คำบุพบทกับสันธานเนี่ยให้รู้คร่าวๆก่อนคือคำเชื่อม สองอันเนี้ยเหมือนกัน คำอุทานก็คือ คำที่ แสดงอาการ มันจะคล้ายๆกับคำกริยาแต่ว่ามันจะแสดงอาการ แบบไหนเดี๋ยวเราค่อยนั่นอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ เรื่องคำ7ชนิด นะครับวันนี้เราจะมารู้จักเฉยๆว่า7ชนิดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วคาบต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเจาะลึกว่าคำนามเนี่ย เหมือนที่เราเรียนในเนี้ยเหมือนที่ครูให้ในชีตเนี่ย เราจะมาเจาะว่าสมมติคำนาม มีอะไรบ้าง เนี่ยเราก็จะมาเจาะนะครับแต่ว่าคาบเนี้ยให้เรารู้คร่าวๆก่อน นะครับให้เรารู้คร่าวๆว่าคำ7ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมันคืออะไร นะครับก็คือมองภาพรวมออกแล้วว่า อ๋อ7ชนิดนะมีอันนี้อันนี้นะ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ คราวนี้ เปิดโอกาสให้ถามก่อนใครจะถามบ้างตรงนี้ วันนี้ไม่ได้มีสอนเยอะแต่ว่าต้องการให้รู้ภาพรวมก่อน นะครับพอเรารู้ภาพรวมปุ๊บ เราก็จะไปลงเรื่องนั้นละเรื่องที่แต่ละชนิดของมันเนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นะครับ มีใครจะถามไหม ไหนถามไหม
ไม่ครับไม่ครับ
คราวนี้ถ้าไม่ถามเนี่ย การบ้านวันนี้นะครับให้อ่านหนังสือวรรณคดีนะครับ วรรณคดี บทที่1จะเป็นเรื่องของ อะไรพระอภัยมณีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นะครับมันจะเป็นตอน อะไรนะตอนสุดสาคร ออกตามหาพ่อหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องดูนั่นอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยจะให้เราไปอ่านวรรณคดีบทเนี้ย นะครับไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะครับวันละหน้านะครับ นะการบ้านวันนี้มีแต่เรื่องเนี้ยเรื่องเดียวนะครับเพราะว่าเรายังไม่เจาะลึก วันนี้อยากให้เห็นภาพรวมก่อนว่า คำทั้ง7ชนิดเนี่ยที่เคยเอา รายงานให้ดูเนี่ย มันมีอะไรบ้าง พอเรารู้ว่ามีอะไรบ้างปุ๊บ เราก็ค่อยมา เจาะรายละเอียดนะครับทีละอันทีละอันนะครับเป็น ชั่วโมงหน้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคาบนี้ก็เลยให้อ่านหนังสือนะครับ ให้ไปอ่านหนังสือวรรณคดีถ้าใครยังไม่คล่องเนี่ยก็ไปหัดอ่าน นะครับถ้าใครคล่องแล้วก็ อ่านอีกนะครับจะได้ชิน เนาะ อ่ะ ของภาษาไทย วันนี้มีแค่นี้มีใครสงสัยไหมมีใครจะถามอะไรไหม วันนี้ไม่มีเยอะ
ไม่ค่ะ
ถ้าไม่การบ้านก็ตามนี้แล้วก็ เนื้อหานะครับ เนื้อหาอันนี้เราก็ไปโจทย์เอา อยู่ไหนล่ะ
ถ่ายคลิปส่งไหมคะครูคะ ถ่ายคลิปส่งครูไหมคะ
เอาถ่ายมาก็ได้คนไหนสะดวกถ่ายก็ถ่ายมาเลย นะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
แล้วส่วนนี้เราไปโจทย์ไว้ด้วยนะจดใส่สมุดไว้
ไม่สะดวกครับไม่สะดวกค่ะ
อันเนี้ย
มึงเอาก่อนเลยได้กูตาย
เราไปโจทย์ไว้ อันเนี้ยให้เราไปจดใส่สมุดด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าภาพรวมเนี่ยมันคือแบบนี้แล้วเราค่อยมา แยกย่อยรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เนาะสำหรับภาษาไทยวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ